คุณได้หลุดออกมาจากโลกแห่งความจริงแล้วมาอยู่ที่นี่ โอ้อยู่ๆก็มึนหัวขอหลับสักงีบเนาะ แล้วฉันมาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยแล้วทำไมพื้นมันสีแปลกๆสีเหลืองอย่างนี้ล่ะเอ้ยนี่ฉันมาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยโอ้โหสีเหลืองอ่อยได้กินเลยแล้วฉันจะออกทางไหนดีล่ะเนี่ยมันมีอยู่สองทางออกทางไหนดีแล้วเพื่อนๆฉันหายไปไหนก็หมดแล้วเนี่ย มันมีอยู่สองทางฉันต้องเลือกทางสักทางหนึ่งสินะเพื่อไปทางออกของฉัน โอเคงั้นฉันจะเลือกแล้วนะเฮ้ยเอาทางไหนดีนะเฮ้ยทางนั้นก็น่าไปเหมือนกันนะแต่ว่าทางข้างหน้าฉันก็น่าไปมากกว่าเอ้ยงั้นไปทางข้างหน้าแล้วกันไปไปไป go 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 เอาเลี้ยวเอาเลี้ยวต่อไปเลี้ยวต่อไปเลี้ยวโอเคต่อไปฉันจะหาทางออกแล้วนะแล้วทางออกอยู่ตรงไหนนะ มันมีอยู่ทางนั้นอีกแล้วก็ทางตรงนี้อีกตรงไหนดีตรงนี้ทางขวาอ๋อมีลูกศรชี้บอกอยู่อ๋องั้นทางซ้ายสินะโอเค โอ้มีทางออกจริงๆด้วยโอ้เริ่มเห็นเมฆแล้วอุ้ยเฮ้ยมีแสงอาทิตย์ด้วยเหรอเนี่ยแล้วทางออกอยู่ตรงไหนกันล่ะอยู่ข้างบนนั่นเหรอแล้วจะขึ้นไปยังไงล่ะน่าจะขึ้นยากน่าดูเลยนะขอดูข้างหลังซิมีตัวอะไรไหมโอ้ไม่มีตัวอะไรนะโอเคฉันนึกว่าจะมีปีศาจร้ายออกมาซะอีกฉันก็คิดไปเองนะน่าจะไม่มีอะไรแล้วนี่ข้างล่างนี่แล้วจะลงไปได้ไหมเนี่ยไม่เอาดีกว่าไม่อยากเสี่ยงแต่ตรงนี้ล่ะอ๋อนี่ไงมีทางออกจริงด้วยนี่ไงลูกศรบอกอยู่โอเคงั้นฉันจะไปทางนี้แหละโอเค go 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 ลงไปข้างล่างกันเลยทางออกอยู่ข้างล่างเองเฮ้ยทำไมห้องมันคุ้นๆวะเฮ้ยขอไปดูสิเฮ้ยนี่มันห้องเดิมนี่หว่าเชี่ยโอ้ชิบหายแล้วนี่มันหายนะชัดๆเลยทำยังไงดี เดี๋ยวก่อนนะฉันเห็นบันไดเมื่อกี้แสดงว่าต้องไปทางออกแน่ๆเลยงั้นเราไปทางบันไดนั้นดีกว่านะโอ้ยในที่สุดก็จะได้ออกไปโลกภายนอกสักทีจะได้เจอเพื่อนๆแล้วดีใจจังเลยไหนขอลงไปข้างล่างสิไอ้แล้วนั่นตัวอะไรนั่นน่ะเอ๊ะทำไมตัวมันดำปีอย่างนั้นล่ะเอ้ยน่ากลัวไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วกลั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 บห้องเดิมกลับห้องเดิม ตัวอะไรวะตัวดำปิดปีเลย น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวจริงๆดูเหมือนว่าจะต้องหาทางออกใหม่นะทางออกนั้นน่าจะไม่ work แล้วล่ะเฮ้ยแต่มันไม่มีเวลาแล้วมันมาแล้ว หนีสิครับรออะไร ดีนะฉันไปโรงเรียนสายทุกวันอ่ะฉันเลยโดนลงโทษวิ่งรอบสนาม30รอบทุกวันฉันเลยวิ่งเร็วขนาดนี้เนี่ย ไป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 เพ่นดีกว่า หนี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 ข้างล่างใต้ดินเนี่ยแหละปลอดภัยมันลงมาไม่ได้แน่นอนอย่าตามมานะขอร้องขอร้องแหละฉันว่าแล้วนะเฮ้ยนี่ไงทางออกโอ้ยในที่สุด ในที่สุดก็เจอทางออกแล้ว เดี๋ยวนะตรงนั้นก็ทางออกไม่ใช่เหรอเฮ้ยแล้วฉันจะออกยังไงดีแล้วเนี่ยตรงนั้นก็เป็นแบบห้องเดียวกันเลยไม่ใช่เหรอเฮ้ยฉันงงอ่ะเฮ้ยตรงนั้นน่ะเห็นไหมเห็นไหมห้องเดียวกันเลยเอ้ยเหมือนกันเลยเฮ้ยถ้าฉันเข้าไปฉันก็โดนเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอแย่แล้วทำยังไงดีล่ะทีนี้หมดแผนแล้วหมดมุกแล้วด้วยเฮ้ยทำยังไงดีเฮ้ยเจ้าปีศาจร้ายตัวนั้นมันต้องลงมาแน่ๆฉันหมดมุกแล้วหมดแผนแล้วเฮ้ยทำไงดีเฮ้ยมาแล้วเชียวเฮ้ยอย่านะ โอ้ย เฮ้ยฉันตื่นแล้วเออแล้วนี่ฉันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนี่ฉันอยู่กลางอากาศเฮ้ยตายแล้วจะตกพื้นตายแน่เลยเฮ้ยทำยังไงดีไม่มีร่มชูชีพไม่มีอะไรเลยเฮ้ยทำยังไงดีล่ะเฮ้ยเฮ้ยฉันไม่อยากตกตายฉันไม่อยากตกตายขอร้องขอร้องไม่เอาไม่เอา